การตอบสนองของพืช การเคลื่อนไหวที่เกิดเนื่องจากการเจริญเติบโต growth movement หนึ่ง แบบมีทิศทางเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสิ่งเร้า การตอบสนองแบบนี้อาจทำให้ส่วนของพืชโค้งเข้าหาสิ่งเร้าเรียกว่า โพซิทีฟโทรปิซึม หรือเคลื่อนที่หนีสิ่งเร้าที่มากระตุ้นเรียกว่า เนกาทีฟโทรปิซึม จำแนกได้ตามชนิดของสิ่งเร้า ดังนี้ โฟโตทรอปิซึม เป็นการตอบสนองของพืชที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่เป็นแสงพบว่าที่ปลายยอดพืชมีทิศทางการเจริญเติบโต เข้าหาแสงสว่าง ส่วนที่เป็นปลายรากจะมีทิศทางการเจริญเติบโตหนีออกจากแสงสว่าง
บอกพี่ตาย
หนึ่งจุดสอง จีโอทรอปิซึม เป็นการตอบสนองของพืชที่ตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงของโลก
เข้าแล้ว
โดยรากของพืชเจริญเติบโตเข้าหาแรงโน้มถ่วงของโลก ส่วนปลายยอดพืชจะเจริญเติบโตในทิศทางตรงข้ามกับแรงโน้มถ่วงของโลก เพื่อชูใบรับแสงสว่าง หนึ่งจุดสาม เคมอทรอปิซึม เป็นการตอบสนองของพืชโดยการเจริญเข้าหาหรือหนีจากสารเคมีบางอย่างที่เป็นสิ่งเร้า เช่นการงอกของหลอดระวงเรณูไปยังรังไข่ของพืชโดยมีสารเคมีบางอย่างเป็นสิ่งเร้า หนึ่งจุดสี่ ไฮโดรทรอปิซึม เป็นการตอบสนองของพืชที่ตอบสนองต่อความชื้น ซึ่งรากของพืชจะงอกไปสู่ที่มีความชื้น หนึ่งจุดห้า ทิกมอทรอปิซึม เป็นการตอบสนองของพืชบางชนิดที่ตอบสนองต่อการสัมผัส เช่น การเจริญของมือเกาะ หรือพืชพวกที่ลำต้นแบบเลื้อยจะพันหลักในลักษณะบิดลำต้นไปรอบๆเป็นเกลียว สอง แบบมีทิศทางที่ไม่สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้า การตอบสนองแบบนี้จะมีทิศทางคงที่ คือการเคลื่อนขึ้นหรือลงเท่านั้นไม่ขึ้นกับทิศทางของสิ่งเร้า การบานของดอกไม้เกิดจากกลุ่มเซลล์ด้านในหรือด้านบนของกลีบดอกยืดตัวหรือขยายขนาดมากกว่ากลุ่มเซลล์ด้านนอกหรือด้านล่าง การหุบของดอกไม้ เกิดจากกลุ่มเซลล์ด้านนอกหรือด้านล่างของกลีบดอกยืดตัวหรือขยายตัวมากกว่ากลุ่มเซลล์ด้านในหรือด้านบน ตัวอย่างเช่น ดอกบัวส่วนมากมักหุบในตอนกลางคืนและบานในตอนกลางวัน ดอกกระบองเพชรส่วนมากจะบานในตอนกลางคืนและหุบในตอนกลางวัน การบานของดอกไม้ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชและสิ่งเร้าเช่น อุณหภูมิ ความชื้น แสง เป็นต้น ถ้าสิ่งเร้าเป็นแสงแล้วทำให้เกิดการตอบสนอง เกิดการเคลื่อนไหวด้วยการบานการหุบของดอกไม้เรียกว่าโฟโตนาสตี ถ้าอุณหภูมิเป็นสิ่งเร้าก็จะเรียกว่าเทอร์โมนาสตี
การตอบสนองที่เกิดจากสิ่งเร้าภายในของต้นพืชเอง Autonomic Movement เป็นการตอบสนองที่เกิดจากการกระตุ้นจากสิ่งเร้าภายในจำพวกฮอร์โมน โดยเฉพาะออกซิน ทำให้เกิดการเจริญของลำต้นทั้งสองด้านไม่เท่ากัน ได้แก่ การเอนหรือการแกว่งยอดไปมา Nutation Movement เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดเฉพาะส่วนยอดของพืช สาเหตุเนื่องจากด้านทั้งสองด้านของลำต้นบริเวณยอดพืช เติบโตไม่เท่ากันทำให้ยอดพืชโยกหรือแกว่งไปมาในขณะที่ปลายยอดกำลังเจริญเติบโต การบิดลำต้นไปรอบๆเป็นเกลียว Spiral Movement เป็นการเคลื่อนไหวที่ปลายยอดค่อยๆบิดเป็นเกลียวขึ้นไป เมื่อเจริญเติบโตขึ้นซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า โดยปกติเราจะมองเห็นส่วนยอดของพืชเจริญเติบโตขึ้นไปตรงๆ แต่แท้จริงแล้วในส่วนที่เจริญขึ้นไปนั้น จะบิดซ้ายขวาเล็กน้อยเนื่องจากลำต้นทั้งสองด้านเจริญเติบโตไม่เท่ากัน การเคลื่อนไหวที่เกิดเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงแรงดันติ่ง Turgor Movement ปกติพืชจะมีการเคลื่อนไหวตอบสนองต่อการสัมผัสสิ่งเร้าจากภายนอกช้ามาก แต่มีพืชบางชนิดที่ตอบสนองได้เร็วโดยการสัมผัส จะไปทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำภายในเซลล์ทำให้แรงดันติ่งของเซลล์เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเป็นไปอย่างรวดเร็วและไม่ถาวร ซึ่งมีหลายแบบ คือ หนึ่ง การหุบของใบจากการสะเทือน Contract Movement
การหุบใบของต้นไมยราบนะครับ การที่ไมยราบหุบใบนั้นสาเหตุก็เพราะตามโคนก้านใบของไมยราบจะมีกลุ่มเซลล์ที่ซึมซับน้ำเอาไว้จนมีแรงดันทำให้ใบนั้นกางอยู่ได้ แต่เมื่อถูกสัมผัสและรับรู้ได้ถึงการสั่นสะเทือนเซลล์เหล่านี้ก็จะคายน้ำออกมาอย่างรวดเร็วทำให้สูญเสียแรงดันใบก็เลยหุบลงได้นั่นเอง การหุบของใบพืชพวกที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเพื่อจับแมลง การหุบของใบพืชพวกที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเพื่อจับแมลง พืชพวกนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของใบเพื่อทำหน้าที่จับแมลง ด้านในจะมีกลุ่มเซลล์หรือขนเล็กๆที่ไวต่อสิ่งเร้าเมื่อแมลงบินมาถูกหรือสัมผัสจะเกิดการสูญเสียน้ำ ใบจะเคลื่อนไหวหุบทันที
สอง การหุบใบตอนพลบค่ำของพืชตระกูลถั่ว Sleep Movement เป็นการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงความเข้มของแสงของพืชตระกูลถั่ว โดยที่ใบจะหุบและก้านใบจะห้อยและลู่ลงในตอนพลบค่ำ เมื่อไม่มีแสงสว่างหรือแสงสว่างลดลง มีผลทำให้เซลล์ด้านหนึ่งสูญเสียน้ำให้กับช่องว่างระหว่างเซลล์ที่อยู่เคียงข้าง ทำให้แรงดันเต่งลดลง ใบจึงหุบลง ก้านใบจะห้อยและลู่ลง พอรุ่งเช้ามีแสงสว่างน้ำจะเคลื่อนกลับมา ทำให้แรงดันเต่งจะเพิ่มขึ้น และเซลล์เต่งดันให้ที่ลู่นั้นกางออก การเปิดปิดของปากใบ Guard Cell Movement การเปิดปิดของปากใบขึ้นอยู่กับความเต่งของเซลล์คุม guard cell เมื่อเซลล์คุมมีระดับน้ำตาลสูงขึ้น น้ำจะซึมผ่านเข้าเซลล์คุม ทำให้เซลล์คุมมีแรงดันเต่งเพิ่มขึ้น เซลล์จะเต่งและปากใบจะเปิด แต่เมื่อระดับน้ำตาลลดลง น้ำก็จะซึมออกจากเซลล์คุม ทำให้แรงดันเต่งลดลง เซลล์จะเหี่ยวและปากใบจะปิด การตอบสนองของพืชสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง การหันยอดเข้าหาแสงสว่าง ช่วยให้พืชสังเคราะห์อาหารได้อย่างทั่วถึง สอง การหันรากเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก ช่วยให้รากอยู่ในดิน ซึ่งเป็นแหล่งที่พืชได้รับน้ำและแร่ธาตุ สาม การเจริญเข้าหาสารเคมีของละอองเรณู ช่วยในการผสมพันธุ์ การขยายกลีบ ช่วยในการกระจายหรือรับละอองเกสร สี่ การเคลื่อนไหวแบบ Nutation Spiral Movement และ Twining Movement ช่วยให้พืชเกาะพันกับสิ่งอื่นๆ ห้า การหุบของต้นกาบหอยแครง ช่วยในการจับแมลงหรืออาหาร เรื่องฮอร์โมนพืชนะครับ
ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ได้มีนักพฤกษศาสตร์ชาวเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีนามว่าฟริกเวน และนี่คือโฉมหน้าของเขาขณะที่เขาหันข้างขวา และนี่คือโฉมหน้าของเขาขณะที่เขาหันข้างซ้าย เขาได้ทดลองนำเยื่อหุ้มยอดอ่อนของต้นข้าวโอ๊ตนำไปวางไว้บนวุ้นชิ้นเล็กๆสักครู่หนึ่ง แล้วนำชิ้นวุ้นนั้นไปวางบนต้นกล้าที่ตัดเยื่อหุ้มยอดอ่อนออกไปแล้ว จากผลการทดลองพบว่าการเจริญที่ปลายยอดและปลายรากของพืชนั้นมีสารเคมีเป็นตัวควบคุม เราไปชมวิดีโอประกอบการเรียนการสอนได้เลยครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อนำชิ้นวุ้นที่มีสารเคมีตัวนี้ไปวางบนต้นอ่อนที่ตัดเยื่อหุ้มยอดอ่อนออกไปแล้ว จะทำให้ลำต้นเติบโตตามปกติ แต่หากว่านำชิ้นวุ้นไปวางไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของลำต้น จะทำให้ลำต้นเติบโตได้ไม่เท่ากัน ดังต้นที่สาม ที่ลำต้นฝั่งซ้าย ซึ่งได้รับสารเคมีโตเร็วกว่าฝั่งขวา และในทำนองเดียวกัน ในภาพที่สี่ ลำต้นฝั่งขวาเติบโตเร็วกว่าฝั่งซ้าย เราเรียกสารเคมีนี้ว่า Indole Acetic Acid หรือที่เรียกย่อกันว่า ไอ เอ เอ หรือที่นิยมเรียกกันว่า ออกซิน ซึ่งฮอร์โมนของพืชจะประกอบไปด้วย ออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโทไคนิน เอทิลีน และแอบไซซิกแอซิด เรามาเริ่มกันที่ฮอร์โมนตัวแรก ออกซิน การทำงานของออกซินขึ้นอยู่กับสิ่งเร้าต่างๆ เช่น แสง อุณหภูมิ แรงดึงดูดของโลก สิ่งสัมผัสอื่นๆ การโค้งของเยื่อหุ้มยอดอ่อนของพืชเข้าหาแสงสว่าง เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าคือแสง แสงจะกระตุ้นให้ออกซินแพร่กระจายจากเซลล์ด้านที่ถูกแสงไปยังเซลล์ด้านที่ถูกแสงน้อย ทำให้เซลล์ด้านนี้มีปริมาณของออกซินมาก ออกซินจะกระตุ้นเซลล์เยื่อหุ้มยอดอ่อนของพืชให้เจริญขยายตัวมากกว่าด้านที่ถูกแสง ปลายยอดจึงเจริญโค้งเข้าหาแสง เรามาลองศึกษาจากคลิปวิดีโอต่อไปนี้กันนะครับ จะเห็นได้ว่าหากปลายยอดอ่อนได้รับแสงจะเจริญเติบโตไปตามแสงอาทิตย์ และถ้าเกิดปลายยอดอ่อนไม่ได้รับแสง ก็จะไม่เจริญเติบโตดังภาพครับ และเรื่องออกซินก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ
จิบเบอเรลลินเป็นฮอร์โมนที่มีสมบัติในการกระตุ้นการเจริญของเซลล์ตรงช่องระหว่างข้อ ทำให้ต้นไม้สูง ถ้าพืชขาดจิบเบอเรลลินก็จะทำให้ต้นเตี้ยแคระ จิบเบอเรลลินมีสูตรโครงสร้างที่ซับซ้อน มีส่วนประกอบของโครงสร้างเป็นไดเทอร์พีน จิบเบอเรลลินทุกชนิดเป็นอนุพันธ์ของอีเอนทีคอลีนริงสตรัคเจอร์ และมีหมู่คาร์บอกซิลตรงตำแหน่งของคาร์บอนที่เจ็ด จิบเบอเรลลินเป็นชื่อเรียกทั่วๆไปของสารในกลุ่มนี้ ซึ่งมีมากกว่าร้อยชนิด แต่ละชนิดมีโครงสร้างแตกต่างกันเล็กน้อย เช่น จำนวนคาร์บอนอาจมี สิบเก้า อะตอม หรือ ยี่สิบ อะตอม และมีตำแหน่งของหมู่ไฮดรอกซิลที่แตกต่างกัน การเรียกชื่อชนิดของจิบเบอเรลลินจะใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความแตกต่างและเรียงลำดับตามการค้นพบ โดยจิบเบอเรลลินบางชนิดเท่านั้นที่พบในพืชและมีคุณสมบัติเป็นฮอร์โมนพืช เช่น จี เอ วัน จี เอ ทรี และ จี เอ โฟร์ แหล่งสร้างจิบเบอเรลลินมีหลายบริเวณ ได้แก่ เมล็ดขณะกำลังพัฒนา เอ็มบริโอขณะกำลังงอก เนื้อเยื่อเจริญบริเวณปลายยอด ในเนื้อเยื่อพืชบางบริเวณที่มีผลตอบสนองต่อจิบเบอเรลลิน เซลล์บริเวณนั้นอาจจะไม่มีความสามารถในการสร้างจิบเบอเรลลิน จิบเบอเรลลินจะถูกลำเลียงจากแหล่งสร้างไปตามโฟลเอมในรูปของ แอคทีฟ จี เอ หรือสารอินเตอร์มีเดีย จี เอ ไปยังเนื้อเยื่อที่ตอบสนองต่อจิบเบอเรลลิน เช่น ในใบที่เจริญเต็มที่แล้ว เมื่อต้นอ่อนของพืชเจริญเติบโตพัฒนาขึ้น จิบเบอเรลลินก็เป็นอีกฮอร์โมนหนึ่ง นอกเหนือจากออกซินและไซโตไคนิน ที่มีบทบาทในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชทั้งต้น การออกฤทธิ์ของจิบเบอเรลลิน กระตุ้นการขยายตัวของเซลล์ กระตุ้นการเจริญของราก มีผลต่อพัฒนาการของดอก กระตุ้นการงอกของเมล็ด การปรับเปลี่ยนเพศดอก กระตุ้นการทำงานของแคมเบียม ไซโตไคนินเป็นสารเคมีที่มีผลกับการแบ่งเซลล์และการแตกหน่อ ซึ่งไซโตไคนินยังช่วยชะลอการแก่ตัวของเนื้อเยื่อและช่วยในการเคลื่อนย้ายออกซินภายในพืชด้วย ตัวอย่างสารสังเคราะห์ในกลุ่มไซโทไคนิน เช่น เบนซิแลดีนิน หรือเบนซิแลมิโนเพียวลิน เอ็น เอ็น พรามไดฟีนิลยูเรีย และไทไดอาซูรอน เป็นต้น บริเวณที่สร้างไซโทไคนินและการลำเลียง สร้างมากที่เนื้อเยื่อที่กำลังเจริญดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณปลายราก เนื้อเยื่อบริเวณอื่นก็พบว่าสร้างไซโทไคนินได้ เช่น เอมบริโอ ใบอ่อน ตาข้าง ปลายช่อดอกอ่อน ผล แต่แหล่งสำคัญที่พืชสร้างไซโทไคนินได้แก่ เนื้อเยื่อเจริญที่ปลายราก ไซโทไคนินที่สร้างจากรากเคลื่อนย้ายไปยังส่วนต่างๆของพืชผ่านทางไซเลมพร้อมกับน้ำและธาตุอาหารจากราก ส่วนไซโทไคนินที่สร้างจากแหล่งอื่นๆ เช่น ใบอ่อน ตาข้าง ผล เอมบริโอ อาจทำหน้าที่ตามสรีรวิทยาเฉพาะในบริเวณอวัยวะนั้นเท่านั้น ผลของไซโทไคนินต่อการตอบสนองของพืช กระตุ้นการแบ่งเซลล์ ชะลอการเข้าสู่ภาวะเสื่อมถอยของใบ การเปลี่ยนแปลงการข่มของตายอด และส่งเสริมการเจริญของตาข้าง การสร้างและการเจริญของเนื้อเยื่อเจริญของปลายยอด การพ้นระยะพักตัวของตา การเคลื่อนย้ายธาตุอาหาร การพัฒนาคลอโรพลาสต์ การขยายขนาดของใบเลี้ยงและใบแท้ สรุปการออกฤทธิ์ของไซโทไคนิน สนับสนุนการขยายตัวของเซลล์ สนับสนุนการพัฒนาและการแตกตาข้าง การชะลอการชรา การเกิดปม การตัดรากออกไปจะทำให้การเจริญเติบโตของลำต้นหยุดชะงัก ทำลายระยะพักตัวของพืช
เอทิลีนเป็นสารเคมีที่มีสภาพเป็นก๊าซที่อุณหภูมิห้อง เอทิลีนช่วยควบคุมกระบวนการเติบโตที่เกี่ยวข้องกับความชรา การหลุดร่วงของใบ ดอกผล และควบคุมการเจริญเติบโตของพืชเมื่ออยู่ในสภาวะที่ไม่เหมาะสม และนี่คือโครงสร้างทางเคมีของเอทิลีน เอทิลีน เอทิลีนเป็นฮอร์โมนพืชในรูปของแก๊สที่ระเหยได้ เอทิลีนเกิดได้จากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของสารที่มีคาร์บอนมาก เอทิลีนสร้างได้จากทุกส่วนของพืช โดยเกิดจากกระบวนการเมแทบอลิซึมของพืช โดยเฉพาะผลไม้สุกจะมีเอทิลีนปลดปล่อยออกมามาก สารต้นกำเนิดของเอทิลีนคือกรดอะมิโนเมไทโอนีน และเกษตรกรนิยมใช้คือสารเอทิฟอน การออกฤทธิ์คือ เร่งการสุกของผลไม้ทำให้ผลเปลี่ยนสีได้รวดเร็วและสม่ำเสมอ กระตุ้นการออกดอกของพืชพวกสับปะรด กระตุ้นการหลุดร่วงของใบไม้ ดอก ผล และลดความเหนียวของขั้วผลทำให้เก็บเกี่ยวง่ายขึ้น กระตุ้นการงอกของเมล็ดพืชบางชนิด เร่งการไหลของน้ำยางพารา เพิ่มปริมาณน้ำยางมะละกอ ทำลายการฟักตัวของเมล็ด ฟักตัว แอบไซซิกแอซิดเป็นสารที่ประกอบด้วยสารเคมีที่ปกติผลิตจากคลอโรพลาสต์ที่ใบพืช โดยเฉพาะเมื่อพืชอยู่ใต้สภาวะเครียด โดยทั่วไปแล้วกรดแอบไซซิกจะออกฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของพืช ทำให้พืชทนต่อสภาวะเครียดต่างๆได้ดี และมีบทบาทในการเจริญพัฒนาของเอ็มบริโอ ซึ่งรวมไปถึงการฟักตัวของเมล็ดและของตาพืช ในสภาวะที่ต้นพืชได้รับแสงแดดแรงและอุณหภูมิสูง พืชมีกลไกหลายอย่างที่ช่วยลดอุณหภูมิต้นและใบ กลไกหนึ่ง คือการคายน้ำ การระเหยกลายเป็นไอน้ำจะดึงความร้อนออกจากเซลล์ใบ เมื่อน้ำระเหยออกไปจึงช่วยลดความร้อนของใบได้ ในแต่ละวันพืชสูญเสียน้ำผ่านทางปากใบในปริมาณมาก ด้วยเหตุนี้ การได้รับน้ำผ่านทางรากอย่างเพียงพอจึงจำเป็นต่อการปรับตัวต่อสภาวะเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม หากน้ำในดินมีปริมาณน้อย พืชจำเป็นต้องปิดปากใบ เพื่อรักษาปริมาณน้ำในโครงสร้างต้นพืชไว้ เนื่องจากน้ำสำคัญกับชีวิตพืชเป็นอย่างมาก ในการปิดปากใบเพื่อลดการสูญเสียน้ำทางใบนั้น เกิดจากการควบคุมฮอร์โมนที่สร้างในสภาวะเครียด หรือสเตรสฮอร์โมนที่มีชื่อว่ากรดแอบไซซิก กรดแอบไซซิกเป็นสารที่มีโครงสร้างประกอบด้วยคาร์บอน สิบห้า อะตอม โมเลกุลประกอบด้วยส่วนที่เป็นวงและส่วนที่เป็นสาย โดยมีหมู่คาร์บอกซิลที่คาร์บอนตำแหน่งที่สองของสาย การค้นพบครับ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้สกัดสารจากผลอ่อนของฝ้าย และพบว่าเป็นสารที่มีฤทธิ์กระตุ้นการหลุดร่วงของใบได้ จึงได้ตั้งชื่อว่าแอบไซซินทู และนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งได้ทดลองให้สารนี้กับใบของต้นเบิร์ชที่อายุยังน้อย พวกเขาพบว่าสารประกอบนี้มีผลให้ตายอดเข้าสู่ภาวะพักตัว หยุดการเติบโตจึงได้ตั้งชื่อสารประกอบนี้ว่าดอร์มิน ซึ่งดอร์มินและแอบไซซินทูมีโครงสร้างทางเคมีเหมือนกัน จึงได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็น กรดแอบไซซิก การออกฤทธิ์นะครับ ปากใบที่ได้รับกรดแอบไซซิกจะปิดไม่ว่าอยู่ในที่มืดหรือสว่าง กระตุ้นการเคลื่อนไหวที่ตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วง กรดแอบไซซิกมีผลยับยั้งการงอกของเมล็ด ชักนำการหลุดร่วงและการเสื่อมชรา ยับยั้งการขยายของเซลล์โดยออกฤทธิ์ในทางตรงกันข้ามกับออกซิน
You on my lips, got you on my lips. At the foot of the stairs, with my fingers in your hair, baby, this is it. She won't ever get enough once she gets a little touch. If I had it my way, you know that I'd make her say, ooh. Move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You could be my new thing.
Dance, 'cause tonight we're fire. Break out, going straight to the top. Let's dance, forever young. Here come the new kings, here come the new king. Let's dance, 'cause tonight we're
You've been all up in my face, out of line and out of.